สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยมาประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นะจ๊ะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันศุกร์
Okay.
ไปกันที่ทูปเตมีบริดจ์ <laughs> สแตมฟอร์ดบริดจ์นะจ๊ะของฐานอากาศขารักเชลซีวันนี้เปิดบ้านดวลกับน้องใหม่ลูตันทาวน์เตะกันเวลาตี
Okay.
2ตรงนะเชลซีของมาริซิโอโปเชตติโน่2นัดเปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะเลยเสมอ1แพ้1ส่วนลูตันเล่นมาแค่นัดเดียวก็แพ้ไบรตันยับเยิน1-4นะจ๊ะแล้วคู่นี้2นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นฟุตบอล FA คัพอังกฤษนะลูตันแพ้เชลซีทั้ง2นัดที่เจอกันก่อนหน้านี้เลยนะเอ้าตัวเล่นหน่อยเชลซีวันนี้ประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะเกมรับเตโก้ซิลวาเบนชิลเวลตรงกลางเอนโซเฟร์นันเดสมอยเซสไกเซโดและตัวรุกเป็นโรฮิมสเตอร์ลิงนิโคลัสแจ็กสันนะจ๊ะส่วนลูตันทาวน์นะทอมล็อกเยอร์ทาฮิตชองมาเวลัสนากัมบ้าคู่นี้เชลซีบังคับชนะห่าง2ประตูเพื่อเสมอตัวต้องยิงห่าง3ประตูขึ้นไปนะพวกแกถึงจะโอเคฟินเฟอร์ซึ่งจะทำดูแล้ว
Okay. Okay.
เยอะไปหน่อยนึงเชลซีโอกาสชนะมันชัดเจนอยู่แล้วลูตันไม่น่าสู้ได้แต่จะแบบเบียด 1-0 2-1 หรือ 2-0 จะทะลุไป 3-0 4-0 เนี่ยแอบยากอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ลูตันทาวน์
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ฝาก TikTok กับ Instagram ด้วยเจ๊ดำ Official ก็มา Follow กันได้นะยี่หอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับพวกเราในทุกวันนะจ๊ะโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย